ลัคนาราศีสิงห์เดือนมิถุนายนนี้ เป็นเดือนทองทั้งโชคทั้งลาภทั้งเฮงงานก็รุ่ง สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่ช anel ของอาจารย์เกรทเทวานะครับ ช่วงนี้ไวรัสโควิดยังมาแรงนะครับก็ขอให้ทุกท่านใส่แมส นะครับล้างมือและก็ไปฉีดวัคซีนกันด้วยนะครับเราจะผ่านโควิดไปด้วยกันนะครับ แล้วก็มาฟังกันเลยนะครับลัคนาราศีสิงห์นะครับคือคนที่ เอาเวลาเกิดไปผูกดวงครับได้ลัคนาสถิตสิงห์ครับหรือจำไม่ได้จำได้แต่ช่วงราศีสิงห์ฟังได้ดีเช่นเดียวกันครับ แต่ก่อนไปฟังครับแนะนำเหมือนเดิมเลยครับให้กดติดตามนะครับสำหรับคนยังไม่ได้กดนะครับแล้วกดสั่นกระดิ่ง แบบนี้ครับทั้งหมดครับจะเป็นรูปนี้นะครับเพราะอะไรครับฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนไงครับมีปัญหาบอกทางแก้ก็รอดก่อนอีกครับเพราะฉะนั้นกดติดตามได้เลยนะครับ และคำพยากรณ์นี้ครับเข้าใจตรงกันก่อนนะครับว่าเป็นการทายดาวจรเป็นภาพรวมครับถ้าแม่นยำการันตีตรงและชัดเจนนะครับต้องดูดาวพื้นดวงของท่านทั้ง10ดวงบวกดาวจรอีก10ดวงเลยนะครับแล้วลงมือทำด้วยนะครับถ้าสนใจก็แอดไลน์ดูดวงกันได้นะครับ นี่ครับคือดวงดาวครับของเดือนมิถุนายนครับ จะเห็นได้ว่ามีดาวย้ายไม่เยอะครับมีแค่ดาวอังคารดาวอาทิตย์ดาวศุกร์ครับที่เหลือก็จะเป็นดาวพุธเริ่มเดินหน้าดาวพฤหัสบดีพักองศาดาวเสาร์พักองศาทั้งเดือนเลยนะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นเราไปฟังกันเลยครับ นี่เลยครับอันดับแรก ราชาโชคมาแล้ว ดาวอาทิตย์ของเราครับจะได้ตำแหน่งราชาโชคโฉลกเฉลาผลบุญเก่าให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจราชศักดิ์ดุจพระราชาไม่ต้องซื้อหาก็มาเองครับแต่บอกก่อนนะครับจะมาวันที่15มิถุนายนนะครับช่วงต้นเดือนนี้ยังไม่ได้นะเพราะนั้นก็แต่ก็ไม่ได้เสียหายครับเพราะอยู่ในเรือนการงานอยู่นะครับพอดาวอาทิตย์ได้ราชาโชคในเรือนลาภะเนี่ยโอ้โหมันทั้งโชคดีมีคนช่วยเหลือเนี่ยผมถึงได้บอกว่าเก่งบวกเฮงเนี่ยดวงดีมากดาวประจำตัวเป็นราชาโชคนี่ทำอะไรก็มีมุมจะสำเร็จและราชาโชคไปอยู่ในภพลาภะอีกโอ้โหเรียกว่า เกื้อกูลกับเราแบบเต็มๆเพราะฉะนั้นต้องทำให้มากที่สุดทำแบบสุดจิตสุดใจ ทำทุกสิ่งทุกอย่างธุรกิจเอ่ยการงานเอ่ยหน้าที่ความรับผิดชอบประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนครับเดือนนี้อยากให้ราศีสิงห์มาฟังกันให้เยอะๆเลยนะครับเพราะว่าคุณมาฟังแล้วลงมือทำนะสำเร็จอย่างแน่นอนนะครับแต่จะมากจะน้อยก็ขึ้นอยู่กับ พื้นดวงเดิมนะครับว่าดาวอาทิตย์เราอ่ะได้ตำแหน่งอะไรดีๆหรือเปล่านะครับ แล้วดูสิครับไปอยู่ร่วมกับดาวศุกร์ที่มันรออยู่แล้วนะครับแล้วดาวศุกร์เนี่ยจะอยู่ถึงวันที่25อยู่ถึงปลายเดือนโอ้โหเรียกว่าดาวศุกร์อยู่ในภพลาภะอีกนะครับ เรียกว่ามาจากเรือนการงานนั่นเองนะเพราะฉะนั้นเนี่ยงานก็เป็นลาภให้เราอีกนะเรียกว่าดีทั้งขึ้นทั้งล่องนะ ไม่ว่าจะเป็นคนทำงานประจำนะครับนายก็จะรักทำอะไรก็ถูกไปซะหมดนายก็จะชอบงานเดินหน้ามีมุมที่จะประสบความสำเร็จได้ค่าคอมมิชชั่นเยอะก็ได้ได้พิเศษได้อะไรต่างๆอีกหลายอย่างขอให้เราตั้งใจทำนะครับคนทำงานประจำดีมากให้เร่งทำไปเลยนะครับโชว์ผลงานให้เต็มที่ใครเสนองานอะไรมารับเลยเพราะเราทำแล้วเราจะเกิดโชคลาภและความสำเร็จนะครับตรงนี้ ต่อมาเรื่องธุรกิจครับแน่นอนครับคนลัคนาสิงห์เนี่ย 95% เนี่ยเป็นเจ้าของกิจการนะเพราะฉะนั้นเนี่ยจังหวะอย่างนี้ก็ต้องรีบทำรีบลุยถึงแม้จะมีโควิดแล้วก็ปรับตัวทำแบบ New Normal ทำแบบออนไลน์ได้หมดเลยนะครับธุรกิจจะมีลูกค้าเข้ามามากจะคึกคักครับจะขยับขยายขายดีเนี่ยได้เลยก็ลาภะยังไงก็ต้องได้อยู่แล้วดาวอาทิตย์กับดาวศุกร์เป็นคู่สมพลอยู่ในเรือนโชคลาภแต่ว่ามาเนี่ยมาเป็นกอบเป็นกำมาแบบมหาศาลมากมายเพราะฉะนั้นเนี่ย แต่เป็นคู่สมพลพลแปลว่าพลังแปลว่าต้องเหนื่อยต้องสู้นะครับไม่ใช่ว่าจะมาแบบง่ายๆนะครับ แต่มีราชาโชคก็แค่มีคนมาช่วยนะเพราะฉะนั้นให้รู้ไว้เลยนะครับใครทำธุรกิจส่วนตัวเดือนมิถุนาเนี่ยคือเดือนพฤษภาเนี่ยมันยังยึกยักยึกยักได้เพราะเจอดาวคู่ศัตรูแต่ตอนนี้มันไม่มีคู่ศัตรูแล้วครับเราต้องใส่เกียร์หน้าเดินให้เต็มที่ นี่ครับทั้งสำเร็จทั้งร่ำรวยทั้งโชคทั้งลาภทั้งเฮงครับอันนี้บอกได้เลยนะ ต่อมาการเงินครับ การเงินคือดาวพุธดาวพุธเดินหน้าวันที่9แล้วครับแสดงว่าหลังวันที่9ไปแล้วนะครับ การเงินเริ่มสดใสขึ้นเห็นไหมก็อีกไม่กี่วันเองถูกไหมเดี๋ยว ถ้านับวันที่1มิถุนายนไหมอีกประมาณอาทิตย์กว่าๆก็ได้แล้วนะครับแต่ถ้านับจากวันอัดคลิปเนี่ยก็ต้องอดทนหน่อยนะครับถ้ามันยังไม่ได้มามันยังยึกยักไม่ต้องตกใจหลังวันที่9ได้แน่นอนมาจากการงานนี่แหละเพราะดาวการเงินไปอยู่ในเรือนกัมมะกัมมะลาภะลาภะกัมมะโอ้เรียกว่าหมุนให้เป็นเห็นทางรวยได้จากออนไลน์ด้วยนะครับโพสต์ประชาสัมพันธ์ เยอะๆนะครับให้คนเห็น2หมุนเงินเอาเงินไปลงทุนต่อเอาเงินไปขยับขยายเอาเงินไปซื้อมาเพิ่มเนี่ยทำธุรกิจนะจังหวะนี้ไม่ต้องกลัวไม่ต้องเกรงใจว่าเอ้ยมันจะไม่ได้นะดาวพฤหัสก็เล็งดวงชะตานะครับถึงแม้ว่าดาวพฤหัสจะพักวันที่16เนี่ย ก็ เรียกว่าส่งผลกับเราเนี่ยไม่เท่าไหร่หรอกนะครับเพราะนั้นลุยให้เต็มที่อย่าไปกลัวครับ เราคือเจ้าป่าเราคือราชสีห์เพราะฉะนั้นเราเต็มที่ได้เลยนะครับผมพูดเลยว่าการเงินเดือนมิถุนาเนี่ยจะดีกว่าเดือนพฤษภาเพราะพฤษภาเนี่ยพุธกับราหูนี่ใส่กันเต็มๆเลยคู่ศัตรูเรื่องเงินเรื่องทองแต่จังหวะเดือนมิถุนาไปแล้วเนี่ยดูแล้วเดินหน้าเต็มที่ดาวราหูก็ได้ตำแหน่งเป็นนิดอีกทำอะไรดาวการเงินเราไม่ค่อยได้ครับเพราะนั้นเราใส่เต็มเลยนะ ไม่ต้องกังวลเลยนะตรงนี้ อันนี้บอกเลยแต่ก็ขึ้นอยู่กับดาวพุธพื้นดวงเดิมเราด้วยนะครับแต่ที่แน่ๆเนี่ย จะได้มาจากการงานเป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นต้องทำงานเยอะๆหรือสัมพันธ์กับคู่ก็ได้เพราะดาวราหูก็คือคู่ครองเพราะฉะนั้นร่วมด้วยช่วยกันก็ช่วยกันรวยครับจัดไปเลยนะครับตรงนี้ ส่วนในเรื่องความรักครับ คนโสดจะเนื้อหอมครับ เพราะดาวศุกร์เนี่ยเหมือนเป็นสามโยกหลังหรือดาวอาทิตย์ไปอยู่ร่วมกับดาวศุกร์เนี่ยยังไงมันก็จะมีโมเมนต์กุ๊กกิ๊กน่ารักน่ารักเนี่ยแต่ระวังให้โดนสูบเงินนะเพราะอะไรเพราะดาวการเงินเราไปอยู่ร่วมกับดาวราหูเป็นคู่ศัตรูเนี่ยบางทีเขามาหวังผลประโยชน์หวังเงินหวังทองต้องเช็คให้ดีๆนะครับหรือยังมีจังหวะบางคนไม่โดนหรอกเรื่องเงินเรื่องทองแต่ยังไม่เข้าใจกันเพิ่งเจอกันยังต้องเรียนรู้อะไรกันอยู่อะไรแบบนี้ก็มีปรับจูนนะครับเพื่อตรวจสอบด้วยว่าโสดจริงไหมไม่ใช่ว่าโสดเทียมโสดทิพย์อะไรอย่างเงี้ยนะจริงๆมีลูกมีเมียแล้วนี่เราก็ต้อง เลี่ยงไปก่อนนะเพราะไม่ต้องกังวลเลยเดี๋ยวเดือนกลางปีไปแล้วเนี่ยเรื่องความรักคุณจะโดดเด่นมากๆมากกว่านี้อีกเพราะนั้นช่วงเดือนนี้ไม่ต้องไปซีเรียสมากนะครับถ้าคนโสดยังไม่ได้แบบอะไรมากมายเน้นงานเน้นเงินเลยเพราะตัวเองเป็นราชาโชคต้องพึ่งตัวเองตัวเองจะนำไปสู่ความสำเร็จความร่ำรวย นี่นะชัดเจนส่วนถ้ามีคู่แล้วล่ะมีแฟนแล้ว เห็นไหมครับแฟนก็จะมีงานเยอะก็ได้หรือสุขภาพยังไม่ค่อยดีเขาไปเจอดาวพุธคู่ศัตรูนี่เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยให้เข้าใจกันเอาใจใส่กัน นะครับไม่ชวนทะเลาะไม่เขาเรียกว่าไม่ชวนมีปัญหาทางคำพูดอะเจรจากันดีๆเอาอกเอาใจเนี่ยผมเชื่อว่าถ้าเข้าใจกันก็จะผ่านได้เพราะอะไรเพราะดาวพฤหัส มาเล็งดวงชะตามั้งเหมือนมีทางออก เหมือนมีคนมาช่วยอะไรเงี้ยได้หมดนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากไว้ด้วยสำหรับคนมีคู่แล้วนะครับทำตามนี้ได้เลย ส่วนสุขภาพนะ ตอนต้นเดือนเนี่ยอาจจะมีเล็กๆน้อยๆบ้างนะครับแต่พอเข้ากลางเดือนไปแล้ววันที่15เนี่ย มิถุนาเนี่ยเป็นราชาโชคส่วนใหญ่ดีแข็งแรงแถมดาวเกตเห็นไหมมาอยู่หน้าเราแล้วเห็นไหมเซนเริ่มแรงลางสังหรณ์เริ่มแม่นคาดการอะไรไว้ไม่ผิดพลาดเห็นไหมดูแล้วไปในทางที่ดีเลยนะระวังแค่คำพูดแหละเพราะดาวพุธกับราหู ยังร่วมกันอยู่เพราะนั้นถ้าเราไม่พูดจาอะไรมากเกินไป นะก็จะไม่มีปัญหาครับนะอยู่ในช่วงที่ดวงดีหรือถ้าป่วยเจ็บอะไรมีคนมาช่วยมีคนมา support เราได้ทันทีเลยนะครับตรงนี้ มาทีนี้มาเรื่องโชคลาภกันบ้างครับไม่พูดไม่ได้เลยนะเพราะดาวประจำตัวไปอยู่ในเรือนลาภะ นะครับแล้วไปอยู่อีก1เดือนเลยนะครับเพราะฉะนั้นโชคลาภมาเต็มราชาโชคก็คือผู้ชายครับเน้นซื้อกับผู้ชาย ซื้อแถวที่ทำงานเพราะมันสัมพันธ์กับการงานด้วยนะ หรือเพื่อนก็ได้ดาวศุกร์เนี่ยมาจากภพสหัชชะสหัชชะลาภะเนี่ยแปลว่าเพื่อนให้โชคก็ได้นะหรือแปลว่าเดินทางออกไปซื้อก็ได้ได้จากการเดินทางติดต่อเจรจาบางคนก็ไม่ได้เป็นในเรื่องของการเสี่ยงไปเรื่องของการ เดินทางไปติดต่องานและประสบความสำเร็จหรือไม่ได้ไปหรอกคุยแชทกันหรือไลฟ์สดออนไลน์กันได้เหมือนกันจังหวะเนี้ยไม่ว่าจะเดินทางไม่ว่าจะออนไลน์ไม่ว่าจะใช้โซเชียลแพลตฟอร์มทำไปเลยครับ ได้โชคได้ลาภอย่างเต็มๆนะและได้เยอะด้วยนะครับตรงนี้นะเพราะนั้นดาวโชคลาภ อยู่ในเรือนลาภะและจัดเต็มได้เลยนะครับ แต่ถ้าเป็นเรื่องครอบครัวอันนี้ต้องฝากนะครับเพราะดาวอังคารเนี่ยไปอยู่ในเรือนวินาศแล้วนะครับและไปเล็งกับดาวเสาร์ด้วยจรไปเล็งกับดาวเสาร์เพราะฉะนั้นจะมีมุมห่างเหินหรือมีคนในบ้านเจ็บป่วยของในบ้านชำรุดรถต้องซ่อมหรือมีอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆเพราะฉะนั้นจะต้องดูแลด้วยนะครับตรงนี้ต้องป้องกันให้ดีๆนะอันนี้ฝากไว้นะครับเรื่องบ้านเรื่องรถเรื่องคนในครอบครัวไม่ค่อยแจ่มครับเดือนนี้ดูแลกันหน่อยนะครับนะหรือไม่ก็มีมุมจะไปฉีดวัคซีนโควิดก็ได้อันนี้ก็ดีก็ไปได้เลยนะครับตรงนี้หรืออย่าชวนทะเลาะกันล่ะนะกับคนในบ้านฝากไว้ด้วย ส่วนเรื่องลูกเรื่องบริวารเนี่ยอันนี้ก็ชัดเจนดาวพฤหัสเนี่ยหมายถึงภพมาจากภพปุตตะ หมายถึงบริวารเนี่ยพักองศาวันที่16มิถุนาเนี่ยนั้นแปลว่า1ถึง15เนี่ยหรือจะตั้งแต่ฟังเนี่ยทำก่อนเลยอย่าให้คือให้บริวารทำงานให้เต็มที่ กระจายงานให้เต็มที่แต่พอหลังวันที่16ไปแล้วให้ทำงานเก่าๆครับ เพราะเขาจะทำอะไรได้ไม่ค่อยเยอะเอางานเก่าๆมาทำมาแก้เน้นงานแก้งานซิกแซกครับจะประสบความสำเร็จหรือไม่ก็บริวารป่วยได้หมดนะครับตรงนี้ ส่วนลูกก็อาจจะมีงองแงงงองแงเพลียไม่ค่อยสบายบ้างอะไรบ้างก็ดูแลดีๆก็จะผ่านได้ไงครับเห็นไหมก็ไม่ได้ยากอะไรส่วนดาวเสาร์พักทั้งเดือนอ้าวเสาร์มาจากเรือนอลิอลิพักก็แปลว่าดีสิครับจะได้ไม่ต้องมีปัญหาอุปสรรคเห็นไหมอลิก็พักหมดแรงอ่อนกำลังตัวเราเป็นราชาโชคมีกำลังโยนร่วมกับดาวศุกร์โอ้โหอย่างนี้ดวงดีมากนะครับมาฟังเลยแชร์ออกไปสู่โลกภายนอกเลยนะครับให้เขาเห็นเลยนะครับว่าดวงดีขนาดไหนแล้วก็ลงมือทำให้เต็มที่แล้วก็ต้องมีโชคด้วยถูกไหมครับแน่นอนครับมาเลยครับ5169ครับอันนี้ฝากไว้เลยมาแน่ๆเนื้อเน้นๆเลยครับนะฝากไว้ด้วยนะครับเดือนนี้ทำให้เต็มที่ครับอันนี้เป็นภาพรวมครับแต่ถ้าอยากดูแบบเจาะลึกนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับไปตรงนี้ได้เลยครับ แล้วดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวาแบบเจาะลึกแล้วจะได้อะไรบ้างนี่เลยครับ การเงินจะรวยไหมได้จากอะไรเก็บแบบไหนดีปีนี้จะรวยไหมช่วยวางแผนด้านการเงินให้ได้นะครับตรงนี้ แล้วการงานจะเป็นลูกจ้างหรือเป็นเจ้าของกิจการดีงานที่ทำแล้วจะรวยหรือไม่ปีนี้ลงทุนขยับขยายดีหรือเปล่าช่วยวางแผนธุรกิจเปลี่ยนงานดีหรือไม่ ส่วนในเรื่องความรักครับเราก็จะดูนะครับว่ามีคู่ดีหรืออยู่คนเดียวอันไหนดีกว่ากันเนื้อคู่จะมาจากทิศทางไหนและมีลักษณะสูงต่ำดำขาวทำงานอะไรเป็นแบบไหนดีมีแล้วจะรวยหรือไม่ดีขึ้นหรือแย่ลงจะเจอเนื้อคู่ช่วงเวลาไหนจะไปต่อหรือพอแค่นี้และเรื่องอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูกบริวารโชคลาภดีไหมนะครับสุขภาพร่างกายเป็นเช่นไรโรคภัยไข้เจ็บ มีเกณฑ์ต้องดูแลสุขภาพเช่นใดถึงจะดีนะครับ ครอบครัว บ้านรถเดินทางเพื่อนฝูงต่างๆดูได้หมดทุกอย่างช่วยกันแก้ปัญหาให้ทุกเรื่องทุกปัญหามีทางออกนะครับแล้วที่สำคัญนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือสีมงคลเลขมงคลมหารวยดูดทรัพย์รับทรัพย์รับโชคครับตรงนี้และเป็นเลขเฉพาะตัวเฉพาะตนเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นใครมาดูจะได้หมดนี้เลยนะครับเรียกว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับถ้าสนใจก็นี่เลยครับสแกน QR code ตรงนี้เลยก็ได้นะครับค่าครูเพียง799บาทเพียงเท่านั้นครับประสบการณ์เรียกว่าเกือบ10 ปีนะครับเพราะนั้นมีทางออกให้คุณได้อย่างแน่นอนครับมั่นใจได้เลยนะครับสนใจก็แอดไลน์นี่ครับ @เกรทเทวา65ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยครับเราจะดูให้ครบจัดลึกจัดเต็มไม่มีอั้นเลยนะครับทายกันแบบเนื้อๆเน้นๆตอบทุกคำถามเลยก็ว่าได้นะครับ และที่สำคัญครับอย่ารอให้มีปัญหาแล้วค่อยมาดูนะครับควรดูดวงตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีเรื่องดีสุดเช่นตอนนี้นะครับเรากำลังอยู่ในภาวะที่สบายๆกลางๆนะครับมาดูเลยครับเราจะช่วยวางแผนไปสู่ความสำเร็จได้เลยนะครับอาจจะทำให้คุณเป็นเศรษฐีได้เลยนะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นก็มาดูดวงกันได้เลยนะครับ และนี่ครับขั้นตอนการดูดวงแอดไลน์ @เกรทเทวา65นะครับแล้วก็แตะเพิ่มเพื่อนไปเลยนะครับก็ไปอ่านกฎกติกาขั้นตอนการดูดวงให้ละเอียดเลยนะครับเมื่อเข้าใจแล้วนะครับก็สามารถที่จะพิมพ์ที่ คำว่าจองคิวได้เลยนะครับแล้วก็บอกเวลาที่สะดวกมาด้วยก็ได้นะครับว่าสะดวกช่วงไหนถ้าอาจารย์สะดวกก็จะจัดให้เลยนะครับแต่ถ้าไม่สะดวกก็จะบอกเวลาที่สะดวกให้นะครับแล้วก็นัดคิวกันนะครับ แน่นอนครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ อยากกระตุ้นยอดขายมีรายได้เพิ่มขึ้นสำเร็จและร่ำรวยนะครับอาจารย์เกรทเทวายินดีเป็นผู้ช่วยครับในการเชียร์สินค้านะครับเพื่อเพิ่มรายได้ด้วยการออกงานอีเวนต์เพิ่มยอดขายจากภาพที่เห็นนะครับก็จะเห็นเลยว่าขายดีมากๆเลยนะครับและยังได้ดูดวงวางแผนชีวิตกันด้วยนะครับและเราจะสมหวังร่ำรวยไปด้วยกันนะครับสนใจก็แอดไลน์ที่ขึ้นนี้ได้เลยนะครับ และก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมนะครับไปชมคลิปถัดไปกันด้วยนะครับและที่สำคัญท่านใดฟังแล้วอยากรู้ลัคนาเพราะลัคนานั้นแม่นกว่าราศีนะครับ ง่ายๆเลยครับฝากวันเดือนปีพศเกิดครับเวลาเกิดแบบเป๊ะๆนะครับช่วงเวลากว้างๆนะครับอาจจะไม่ได้ตอบให้นะครับตรงนี้และจังหวัดเกิดนะครับใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับถ้าข้อมูลถูกต้องตอบให้อย่างแน่นอนครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามและ สั่นกระดิ่งนะครับเพราะฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้ก่อนครับและพบกันครับอาจารย์เกรทเทวา